ครีมทาหน้าขาวนั่นเองนะครับ ก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่ อยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วฮะสำหรับครีมทาหน้าขาว เรามาดูกันว่าสารนะครับ4สารต้องห้ามเลย ถ้าเกิดอยู่ในครีมทาหน้าขาวนะ ห้ามใช้เด็ดขาดมีอะไรกันบ้างครับ สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องครีมทาหน้าขาวนั่นเองนะครับ ก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่ อยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วฮะสำหรับครีมทาหน้าขาว เรามาดูกันว่า 4 สารต้องห้ามเลย ถ้าเกิดอยู่ในครีมทาหน้าขาวนะ ห้ามใช้เด็ดขาดมีอะไรกันบ้างครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับ คราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับ สารอันตรายนะครับ 4 ตัวนะครับ ถ้าเกิดมีอยู่ในครีมทาหน้าขาวหรือเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยถือว่าอันตรายแบบสุดๆๆๆๆอันตรายมากๆ เอางี้แล้วกันนะครับ ข้อแรกครับนั่นก็คือสารประหลอดหรือ mercury นั่นเองครับ ตัวสารประหลอดนี่น่ากลัวมากๆเลยบอกเลยนะครับ ทางสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยสุ่มตรวจนะครับ พบว่า 20% ของผลิตภัณฑ์เนี่ยในท้องตลาดนะครับ แอบใส่อีสารตัวนี้ไปเพื่อเร่งให้หน้าขาวนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ท่านเจอการโฆษณาแปลกๆนะครับ เช่นแบบหน้าขาวภายใน 1 วัน 3 วัน 7 วัน อะไรเงี้ยมันแบบโอ้โห unbelievable อ่ะคือมันไม่น่าเชื่อมันเวอร์มันแบบเฮ้ยมันจะไปจริงได้ไงนะครับแต่บอกเลยบอกว่าสารประหลอดเนี่ยมันทำให้หน้าขาวได้จริงๆนะครับเพราะมันลอกหน้าของท่านมันทำอันตรายต่อผิวหน้าของท่านมันจึงขาวไงแต่คอท่านจะดำนะครับและท่านจะได้รับสารพิษ ความอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะสิ่งที่แย่จะเกิดขึ้นอะไรได้บ้างผลข้างเคียงเพียบเลยนะครับแพ้ผื่นแดงหน้าดำนะครับฝ้าเป็นฝ้าถาวรผิวบางลงนะครับประหลอดสัมผัสกับผิวหนังมากๆสะสมเข้าไปดูดซึมตับวายไตวายนะครับโอ้โหเพียบนะครับถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์อยู่นะครับทาหน้าอยากหน้าขาวนะครับให้สวยงามไปเลยหาลูกรักของท่านเลยวิ่งไปหาทารกของท่านสมองพิการเลยอันตรายจริงๆนะครับเพราะนั้นสารประหลอดห้ามเลยเด็ดขาดนะครับส่วนใหญ่ไม่บอกเพราะฉะนั้นเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อย่างมีสตินะครับโอเคครับอย่างที่2ครับสารที่2ที่ชื่อว่าไฮโดรควิโนนนั่นเองครับไฮโดรควิโนนเนี่ยมีความสามารถในการยับยั้ง melanocyte cell นะครับซึ่ง melanocyte เนี่ยจะสร้างเมลานินซึ่งทำให้หน้าเราดำหน้าเราเป็นเม็ดสีดำนะครับปกติเนี่ยใช้เป็นยารักษาฝ้าได้แต่ต้องเข้มข้นไม่เกิน 2% นะครับถ้าเข้มข้นเกิน 2% เนี่ยถือว่าผิดกฎกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพราะฉะนั้นดูเปอร์เซ็นต์ให้ดีนะครับและถ้าจะใช้จริงๆให้ ใช้ภายใต้คำแนะนำของเภสัชกรและแพทย์นะครับผมผลข้างเคียงครับแพ้แสบคันผิวคล้ำมากขึ้นเป็นฝ้าถาวรเสี่ยงมะเร็งผิวหนังนะครับถ้าได้มากๆดูดซึมเข้ากระแสเลือดนะครับแพ้ยารุนแรงถึงชักได้อันตรายสุดๆนะครับมาต่อกันที่สารตัวที่3บ้างครับอันนี้เรารู้จักกันดีมีประโยชน์มากมายนะครับและก็มีโทษมากมายเช่นกันนั่นคือสเตียรอยด์นะครับใช้ให้ถูกที่ดีใช้ผิดที่มีปัญหาแน่นอนสเตียรอยด์เนี่ยทำให้หน้าขาวได้ไหมบอกเลยได้ นะครับยับยั้งหลายอย่างโพสตาแกนดินไลลิวโคไตรอีนเมลานินนะครับทำให้หน้าขาวนะครับแต่ นะครับโทษเพียบนะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้นำมาทาหน้านะครับไม่แนะนำให้นำมาทาหน้าส่วนใหญ่จะใช้รักษาพวกผื่นแพ้ต่างๆทานิดๆหน่อยๆไม่ทาเป็นระยะเวลานานนะครับผลข้างเคียงนะครับเพียบนะครับผื่นแพ้ผิวบางบางคนบางจนเห็นเส้นเลือดบนใบหน้าเลยบางคนบอกโอ้โหผิวใหม่หน้าใหม่ใสปิ๊งเห็นเส้นเลือดสุดยอดบอกไม่ดีนะครับยิ่งผิวหน้าบางเนี่ยท่านไปสัมผัสอะไรนิดๆหน่อยๆเดินโดนแดดโดนฝุ่น ผิว burn หมดหน้าดำหมดกลายเป็นว่าแย่กว่าเดิมแสบหน้าไปหมดตลอดเวลานะครับอันตรายมากๆซึมเข้าร่างกายเป็นพิษต่อตับต่อไตนะครับอันตรายจริงๆเพราะนั้นเรามาระวังเรื่องของสารที่มีสเตียรอยด์ประกอบด้วยนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่สารตัวสุดท้ายสารตัวที่ 4 ที่อันตรายมากๆเลยในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางครับนั่นก็คือกรดเรติโนอิกหรือ retinoic acid นั่นเองนะครับถามบอกว่า มันมีฤทธิ์ยังไงก็ต้องบอกว่ารบกวนการสร้างเม็ดสีนะครับกระตุ้นการแบ่งเซลล์ผิวนะครับลด comedone ลดสิวอุดตันเพราะนั้นโอ้โหมันดีเลิศประเสริฐศรีจริงๆบอกว่า มันใช้ได้มันเขาเรียกว่ามันมีผลในการรักษาที่ดีเลยล่ะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราได้ปริมาณมากไปได้นานไปนะครับใช้นานเกินไปนะครับแบบนี้จะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะครับเพราะผิวหน้าท่านจะลอกไปหมดเลยมันกัดหน้าไงนะครับทำให้หน้าขาวใช่ไหมบางคนแพ้อักเสบรุนแรงบางคนผิวสีดำกระดำกระด่างเพราะนั้นอันตรายจริงถ้าจะใช้ต้องใช้ใน เขาเรียกว่าการแนะนำของแพทย์และเภสัชกรเท่านั้นอย่างที่เล่ามาครับสาร4ตัวเนี่ย ไฮโดรควิโนน สเตียรอยด์ retinoic acid มีที่ใช้เพียงแต่ว่าต้องแนะนำโดยแพทย์และเภสัชกร ส่วนสารประหลอดเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้เลยนะครับ แพทย์และเภสัชกรคงไม่แนะนำให้ท่านใช้ทาหน้าอยู่แล้วสารประหลอดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีหน้าขาวนะครับ อย่างมีสุขภาพดีนะครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า 70 ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ